สวัสดีครับ ไปทางเก่าเฮาพุ้นละลูก
ทางนี้
ครับ
ทางนี้
จ้า
ต้องนับกัน แม่ก็ย่างมาแถวสิ
จ้า น้องเชลโลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเชลโลสิไปไสครับ
น้องเชลโลสิไปเก็บผักบุ้ง
ไปเก็บผักยอดบักกอกมากินกับลาบเนาะ
ครับ ต้องนับก่อนนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม
วิ่ง
แม่ไม่ต้อง
น้องเชลโลก็จะพามาเก็บดอกอะไรนะลูก เก็บใบมะกอกอ่อน ยอดมะกอก แล้วก็เก็บดอกสะแบงนะคะ ยอดมะกอกนี่ก็จะเอามากินกับลาบกุ้งลาบปลา อร่อยมากๆ เลย เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะคะว่า ยอดมะกอกจะเป็นยอดยังไงนะคะ มะกอกนี่คือมะกอกนานะคะ ไม่ใช่มะกอกฝรั่งนะ เป็นยอดมะกอกนานะคะ ตามน้องเชลโลมาเลย
ตามไป ตามไปด้วย
เอากระต่าไปด้วย ไปน้องเชลโล เฮาคนบ้านนอกบ้านนาก็ใช้ชีวิตจังซี่ละจ้ะ
ไปเร็ว
ไป
ไป ไปเลย
ไหนครับ ดอกสะแบงเป็นดอกจังไดครับ
นี่ไง
นี่ไงครับ น้องเชลโลบอกว่ามันเป็นดอกอย่างนี้ แล้วน้องเชลโลจะเอาเก็บไปทำอะไรครับ
เอาไปเก็บไปกิน แต่มันยังไงถึงกินได้
มันกินไม่ได้ แต่เอาไปโชว์ประดับ
กิน
ได้
เป็นประดับเป็นดิงฟอร์เบลได้
ไปทำเป็นสีเรนโบว์ก็ได้
มันเป็นดิงฟอร์เบลก็ได้
ครับ นั่นไง โอ้ย นี่ไงลูก เก็บเอาครับ
เดี๋ยวดอกหนึ่ง เดี๋ยวสามดอกหนึ่ง เฮ้ย มา แล้วสามดอกใหญ่หนึ่ง แล้วสี่ดอกหนึ่ง แล้วสามดอกหนึ่ง
เก็บเอาลูก
แล้วดอกหนึ่ง แล้วสามหนึ่ง
ไหน เวลาโยนขึ้นมันจะเป็นปีกนกใช่ไหม เชลโลเรียกดอกปีกนกใช่ไหมครับ
ดู
ไหน แม่โยนดิ อ๋อ นั่นไง
ไม่ จะโยน
อ่ะ เชลโลโยน
มันต้องให้แบบสูงไง ทำไมมัน โอ้ ไม่ใช่
ไป อ้าว นี่ไง
ใช่ มันไม่มีลมอะ
พอแล้วต้นมะกอกครับ มะกอกนาครับ คันบ่มาฟ้าวเก็บมันก็เป็นใบก่อนครับ เดี๋ยวแมงอีนูนสิมากินก่อนเนาะ เชลโลเนาะ แมงอีนูน ชมทุ่งนา หาของป่า
แม่ว่ามันเป็นสีเรนโบว์เลยต้นไม้
ครับ
แม่บ้องต้นไม้เป็นสีเลนโลเลยนี่บ้อง
แมน โอ้ ต้นไม้นี่บอกใช่โล เหมือนนางตะเคียนเลย สีฟ้าฟ้า
อยากกิน เจโลอยากกินน้อยมันน่ะ
ใจ
อยากกินน้อยมัน
อ๋อมะกอกน้อย อ่ะ บ่ฝาดคอบ่ลูก ใส่กินจังไหน กินให้เบิ่งนะ แซ่บปะ <laughs> มานี่แม่กินให้เบิ่ง ไปเก็บยอดบกอก เอาตามมาให้แม่ นี่แล้วน้อยน้อยๆมันหลอกกินแซ่บ
แม่
มะกอกนา
โยนมาโยนมา โยนมาเร็ว
ครับ
ปล่อยมันลงมา โยนมา
กำลังแสงอ่ะ
โยน โยนเนี่ย โยนโยนโยนเลยเลย
อืม
นิดเดียวก็พอ
ครับ
แม่เอานิดเดียวก็พอ
ครับ
เอานิดเดียวก็พอ
เอาหลายอยู่ มันกินกับลาบแซ่บเด้
แม่
ลาบกุ้ง
เร็ว
ลาบปลาเค็ง
เดี๋ยวเราอยากไปเก็บผัก
หมากสะแบง ต้นมันล้มนะจ๊ะ ต้นมันล้มตายนะคะไม่ตาย ต้นมันล้มแต่ไม่ตาย แต่มันออกหมากออกยอด มันออกหมากออกยอด น้องเชโลเขียวไปเก็บ ดอกสะแบง
ป้าเป็นเก็บบากแสดงปะ
ครับ
เก็บดอกแสดง อยากไปเก็บดอกแสดง
ครับ เดี๋ยวสิเอาไปแต่พอกินเนาะจ้ะ เอาไปแต่พอกินแรงนี่แหละ
ตาแม่คือแดงแต่ตาแม่ พอแล้วไปเก็บบากแสดง ไปเก็บหมากแสดง
นี่ครับ
ไปเก็บหมากแสด
ยอดมะกอกนากินกับลาบอร่อยมากลาบปลา
ง ไปเก็บหมากแสดงไป เก็บหมากแสดงก็ไป
เดี๋ยวเราจะพาเก็บดอกสะแบงครับ ไป ชมบรรยากาศทุ่งนา อันนี้คือต้นสะแบงนะคะ ต้นสะแบงจะมีดอกสีแดงๆ เวลาร่วงลงมาจะหมุน เหมือนนกบินนะคะ แล้วดอกเขาก็จะ ถ้าดอกร่วงลงมาใหม่ๆ มันก็จะเป็นดอกสีแดงๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้น้องเชโลก็จะเก็บเอาดอกประมาณนี้
แม่ แม่ดูนะ แม่นำมาทาง
ไหน
นี้มันจะมีดูนะฉันจะ
โอ้ย บินมาทางนี้แล้ว
เอามา จะรอดที่ให้มันบินมานะ
บินสวยเลยอ่ะทำไมนี่นะ
ให้มันบินไปทางแม่นะ
ครับ
อ้าวทำไมมีรอยอะไรเนี่ย
รูปู
เร็วนี่แหละ
รูปู รูปูหารูปู
เร็วนี่
เหมือนกันครับ
ให้มันตกหลุมเลยนะ
ครับ น้องเชโลยน ลงแล้ว อันนี้มันน่าจะเพิ่งร่วงใหม่ๆนะคะ
ดูนะมันจะบินได้ ดู
แล้วก็เก็บเอา
แม่ดู แม่ดูที่
ดอก
แม่ดู แม่ดู
ครับ
มันบินไม่ได้นี่นะ
บินไม่ได้มันติดเป็นแฝดกัน มันเป็นแฝดสยามอุ้ยนี่เรียงกันเลยเชโล สี่ดอกนี้เรียงกันเลยเห็นไหม เชโลเอามาเรียงกันอย่างนี้ เอามาเรียงกันจับเรียงกันแล้ว
มันเรียงเป็นถนนเลยนี่นะเป็นขึ้นเลย
เชโลเลี้ยงเร็วๆไปเอาจับมาเลี้ยงแล้ว
ไม่
เร็ว
เก็บสีแดงกันนะ คนรักเด้อ
ครับ
แม่ไปทาเก็บ
เก็บไหมลูกเก็บไหม
เฮ้ยเฮีย แม่ไปเก็บเลย
ครับ
แม่ไปเก็บอยู่มองมันเลย
เอ้า
แม่นอน แม่นอนมาเท่านี้
เอ้า
แม่นอนมาเท่านี้
เอ้า
แม่นอนทางแรกๆทางทางนี้
เอ้า <laughs> โต๊ะแตก
แม่ปะย่างไปถึงนั่นปะ
ครับเดี๋ยว เชโลอย่าปาก เก็บมาใส่เชโลจะพาเอาไป เก็บมาใส่แล้วเดี๋ยวแม่ที่ทายตอนเชโลเก็บใส่ให้นั่นเอาดอกสวยๆเก็บมา ครับ
แม่เบิ้งพาเชโลโยนเด้อ
ครับ โอ้สวยเลยเชโล เก็บมา
แม่เบิ้งพาเชโลเฮ็ดหมุนเด้อ
ครับ
ขาดเปลือกด้วยแล้วมันก็บินได้1 2 3
ทำอีกมันไม่เห็น
ไม่
วันนี้น้องเชโลกับแม่ฟางก็ได้
แม่
ดอกสะแบงเยอะเลย
ลงแล้ว เร็วเร็ว
น้องเชโลบอกว่าเห็นอะไรอยู่ในนั้น วิ่ง
อะไรกันเนี่ย
วิ่ง วิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แม่บ่อยาก แม่บอกจะรู้ว่าเห็นด้วย แม่
น้องเชโลจะกลับบ้านแล้วครับ ไป เดินลูก
แม่ต้นไม้นั่นสวยด้วยอ่ะ คุณแม่ครับ
ครับ
เชโลอยากไปเอามะม่วงป้าลั่น
มันหมดแล้ว ทีนี้มันก็จะอยู่สูงแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มาเอามัน มันจะแก่ก่อน ดู
แม่มา เร็วเร็วเชโลเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวพากลับครับ
เหนื่อยแล้วนะ กลับบ้านไป
โอ้ยโอ้ย ไปกลับบ้านกัน ไปแล้ว กินกับลาบกับก้อยแซ่บนะครับ
แม่บ้านตรงนี้ก็สวยดีนะบ้านต้นไม้กับบ้านนั้นนู้นกับบ้านนั้นนู้นกับบ้านนั้นนู้น
ครับ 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 พาน้องเชโลชมธรรมชาติมื้อเนี่ยค่ะ ได้ยอดมะกอกไปกินกับป่นกุ้ง ยอดมะกอกกับป่นกุ้ง ป่นปลา ลาบหมู ลาบไก่ ลาบเป็ด อร่อย ไป กลับบ้านกันทีนี้ กลับจริงๆ แล้ว ไป ไป
อยากเอาเชโล ฟองเชโลนะ
ผีมาแล้ว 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 เฮ้ย ผี ผีกองกอย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่ระวังผี
ผี เห็นผีต้องตีดากใส่มัน ตีดากใส่มัน มันจังย้าน
เราไม่อยาก